ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมมาทงสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับน้องธันวาครับท่านผู้ชมเนาะ งวดที่ผ่านมาครับ FC 03แสนแตกครับผีพอมาดึงขาบอกเลขเนาะครับเนาะ เมื่อคืนนี่ครับท่านผู้ชมเนาะฝันอีกแล้วครับท่านผู้ชม ฝันดีหลายครับ FC ผีพอมาหาครับ ผีพอมาสะกิดครับ FC บอก3ตัวจะๆว่าซั่นครับเนาะ สิเป็นตัวใดเด็ดๆครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวแอมมาทงกำลังเดินทางครับ มาบ้านน้องธันวาเนาะครับเนาะ3ตัวงวดวันที่16นี่ครับ FC เดี๋ยวสิพาไปสัมภาษณ์น้องธันวาครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนะไม่เด้อครับ ไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศ ถ้า การเดินทางครับ FC คุณนะครับผม บ้านน้องธันวาอยู่ทางหน้าพุ่นนะครับ หมู่บ้านเยอเนาะครับ FC เนาะ บุกหมู่บ้านเยออีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับน้องธันวาสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค
ับ
น้องธันวาสวัสดีค่ะ
รับ สวัสดีครับ
ครับผมเนาะ เว้าสู่ฟังหนะครับน้องธันวาเป็นแนวไหนครับ
ผมมาทำบุญให้พ่อครับนี้ ผมกลับไปนอนที่บ้าน พ่อมาหาครับ
มาทำบุญให้พ่อแล้วกลับไปนอนที่บ้าน
ครับ
ฝันเลย
ครับ
ฝันว่ายังไงครับ
ฝันว่าพ่อมาหา
ครับผม
มาบอกเลขครับ
มาบอกเลขเลย
3 ตัวครับ
3ตัว
กับ2 ตัวครับ
2ตัวก็มี
ครับ
นี่แหละครับสุดยอดครับ FC เนาะ
งวดก่อนก็เข้าจังๆค่ะผีพ่อมาบอก 0303
03 03ครับ ครับผม ติดตามไปฝากอีกครับเพื่อย้ำตัวเลขเนาะ
ค่ะ
ครับผมพ่อมาทำยังไงมาดึงขาบ่หรือมาอะไร
พ่อมาสะกิดครับ
มาสะกิด
ครับ
สะกิดบอกเลข
ครับ
2ตัว3ตัวเลย
ครับ
โอ้ปู่พญานาคมาไหมครับปู่พญานาค
เรื่องครับ
ไม่ฝันเนาะ
ครับ
นี่แหละครับผมท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ก็อยู่วัดครับ FC นี่ อยู่วัดมีแต่ทาสครับท่านผู้ชมมาทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้ดวงวิญญาณทั้งพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม แล้วก็กลับไปแล้วก็มาฝันว่าซั่นครับ FC นี่ล่ะ
ฝันเห็นพ่อมาสะกิดขา
มาสะกิดขางวดก่อนดึงขา
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้สะกิดขา ปู่พญานาคบอกเลขตัวไหน
บอกเลข421ครับ
421เนาะ
ครับ
แล้วพ่อมาสะกิดขาบอกตัวไหนครับ
412ครับ ครับ
412ครับ2ตัวล่ะครับ
38ครับ
38สุดยอดครับ FC เป็นตัวเก่าชุดเก่าตัวเดิมเนาะน้องธันวา
ครับ
นี่ล่ะเล็กที่มีเส้นครับเพิ่นได้
อาจจะไม่ย้ำเนาะค่ะเนาะ
มาย่ำมาบอก
ค่ะ
อีกเนาะครับน้องธันวา
ครับ
ให้รวยเลยเนาะงวดนี้
ให้รวยเลยครับ
ครับผมสุดยอดสุดยอดครับผมสุดยอดเอาภาษาเยอะไหมครับวันนี้
ภาษาเยอะ
เอาอะไรไปฝาก FC วันนี้ข้าวโพด
ข้าวโพด
รู้จักไหมข้าวโพด
ไม่รู้ผม
ไม่รู้
โคม
โคมโคมแปลว่าอะไร
ถ้วย
โคมแปลว่าถ้วยอ่ะไอเลยจะจามจะไอก็ไอเลย <laughs> ไอไม่ออกครับผมไม่เป็นไรเนาะอ่ะคิดต้นกล้วยมะพร้าว
ไอไม่ออก ต้นกล้วยมะพร้าวชอบรองเท้ารองเท้า
มะพร้าวมะพร้าวรู้จักไหม
ไม่ครับ
ไม่รู้ไม่เป็นไรเนาะเอาครับ FC นี่ละเด็กน้อยมีเส้นครับเพิ่นอยู่บ้านเยอะครับ FC อาจสิภาษายังบ่ค่อยฮู้แต่บ่ฮะ
คอนบอล
กอนบอล
ครับ
แปลว่าอะไรครับ
ลูกบอลครับ
ลูกบอลกอนบอลแปลว่าบอลลูกบอล
บอลบอลลูกบอล
ครับผมแต่ที่สำคัญบอกเลขแม่นได้ครับน้องท่านว่านี่ครับบ่ธรรมดาได้เนาะครับ FC เนาะเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับน้องธันวาขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะน้อง
ขอบคุณค
สวัสดีคร
ธันวาขอบคุณค่ะ
ับครับผมมื้อนี้บ่าวแอมเราทงก็มีขนมมาฝากน้องธันวาคือเก่าล่ะครับ FC เนาะแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนะไม่เด้อครับเนาะไปรับชมเมืองตัวเลขกันครับครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของน้องธันวาครับท่านผู้ชมเลข3ตัวครับผีพอมาบอกครับ FC เป็นตัวเก่าครับ FC เนาะเป็นตัวเก่าชุดเดิมครับ412 412ครับเลข2ตัวก็คือ38 38 83กับกลับกันนำจักหน่อยครับ FC ปู่พญานาคมาหาครับวังเมื่อวันก่อนนี่ครับ FC กระตรงกันเนาะครับ FC เนาะ421ว่าซั่นครับ FC ให้ตัดเลนครับน้องท่านว่านี่เป็นเด็กที่มีเส้นฟันแม่นครับ FC งวดที่ผ่านมาก็03ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะก็ได้เฮกันครับท่านผู้ชมมีโชคมีลาภกันหลายครับงวดนี้ให้3ตัวครับงวดวันที่16มีนาคมพศ2567ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมละทงกับศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยานเพิ่งไปใส่ครับ FC มื้อนี้ครับมื้อนี้บ่าวแอมละทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับสำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ